สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม porhunt วันนี้ผมจะพาไปทำหน้ากาก Angle Spirit Blueprint นะครับ เป็นหน้ากากใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้นะผมจะพาไปดู นี่เลยเจ้าตัวนี้
あら、
ซื้อแบบภาพ
新しい髪飾りが欲しいですか？
นี่ครับตัวนี้ฮะ มันได้เขียนว่ายังไม่เปิดนะครับ เนี่ยเราจะซื้อไม่ได้ ที่ NPC ที่มอลล็อกเนี่ย หน้ากากนี้นะครับจะบวก ATK 4% matk 4% ของทำก็ใช้นิดเดียวครับ ปลดล็อกได้ HP 4 matk 14 นะครับ สายเวทไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
髪飾りの設計図がないとダメですよ。
ว่าทำยังไง ถ้าเราซื้อมันไม่ขายครับ แต่ผมซื้อมาแล้วนี่ไง นี่เลย ผมจะผลิตให้ดูเลยครับ ปึ๊ก ของใช้ก็ใช้น้อยมากเลยของทำ ใช้แค่ Evil Horn 1283 Star คัมแล้วก็ เพอร์แล้วก็ โทปาร์ตนะครับ ใช้แค่นี้เอง ผลิตเลย เรียบร้อย โอเค ผมจะใส่ลงกระเป๋าแล้วกัน ได้ ATK 4% matk 4% นะครับ สายฟรีไม่ควรพลาด ผมต้องใส่ก่อน หาไม่เจอ นี่เจอละ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนซื้อที่ไหนนะครับ มาตรงนี้เลย NPC ไม่ขายเราไม่งอครับ เราซื้อที่นี่กดเข้ามาที่กระเป๋านะครับ มาที่ถุงแซดแล้วก็เลือกอันที่2ครับ อันนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของนี่ เป็นของการ์ดเทมนะครับ อันเนี้ยที่ได้จากมอนการ์ดเทมอ่ะ กดใช้ไปเลย มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะทำไมอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คนที่จะซื้อได้เนี่ยต้องปลดล็อก quest ปิดแดงก่อนนะครับ ถ้าไม่ปลดล็อก quest ปิดแดงจะซื้อไม่ได้ ถ้าปลดล็อก quest ปิดแดงแล้วซื้อได้เลย นี่ซื้อได้เลย ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวถ้าคลิปหน้า อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ ฝากนิดนึงครับผม ขอบคุณนะครับ